ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Benz C สองสองศูนย์ W สองศูนย์สอง นะครับ คันนี้มีปัญหาเรื่อง ระบบไฟครับ เวลาเย็นก็เย็นเวลาหายก็หายครับ อ่าระบบไฟ นะครับ แต่ตอนมานี่ทำงาน ปกติดีครับ แต่เวลาเย็นแล้วก็หาย สตาร์ทใหม่ๆจะไม่ค่อยทำงานนะครับรถคันนี้ สาเหตุเป็นเพราะอะไรเราไปดูกันครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วครับกำลังวัดอุณหภูมิอยู่ ตอนนี้ได้ หกองศา เก้าองศา ได้หกองศานะหก บางทีอาจจะแย่ไม่เท่ากันได้หกองศาแปดองศา ห้าเจ็ด อุณหภูมิหกองศาครับหกองศา ลงหกองศาทำเจ็ดองศา ตัดตัดแล้วนะครับตัดแล้ว แอร์ตัดแล้ว ทำงานนะครับทำงาน เราตัดต่อสักสองครั้งนะครับสักสองรอบ ตัดแล้วครับตัดแล้ว ตัดแล้วครับตัดแล้ว โอเคทำงาน เอามาที่แปดองศาที่เมื่อกี้ลงหกองศา อ่าทีนี้มันแอร์เพิ่งตัดไปนะครับ แปดจุดแปด ไหนก็ลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆครับลงเรื่อยๆ เมื่อกี้แอร์เพิ่งตัดไปที่ลงได้หกองศาที่สี่องศา กลัวจะหนาวเกินเอาแค่หกองศานี่ก็พอแล้วครับ อ่าตัดไปแล้วครับ ตัดที่ห้าจุดเก้า โอเค แอร์ตัดแล้ว แก้ไขระบบไฟนะครับ นี่แก้ไขระบบไฟแล้วใส่ thermo นะครับ ปัญหาเขาคือหาง thermo ไม่ดีครับ เวลาทำงานก็ทำงานเวลาไม่ทำงานก็ไม่ทำงานเลยครับ ก็มาใส่ thermo เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะไม่แตกนะตรงนี้รุ่นนี้จะชอบกรอบ รุ่นนี้ชอบกรอบครับ โอเคเรียบร้อย Benz W สองศูนย์สอง Benz W สองศูนย์สอง โอเค